ไม่ได้เป็นเสื้อที่ท้องตลาดที่จะหากันได้ ถ้าใส่แสดงว่าต้องมี story แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเควันนี้กลับมากับคุยเรื่องเสื้อเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้จะเป็นอ่า
อ่า
อี พี พิเศษนิดนึงนะฮะ ครั้งแรกที่เราจะพาเพื่อนคนหนึ่งมาเล่าเรื่องเสื้อให้เราฟังแทน
ขอความรู้
กลัวจะเบื่อผมเล่าเลยพี่แก้ว
อ่าขอความรู้เข้ามาหน่อย
ขอความรู้เข้ามาหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะ
อ่า
เป็นเพื่อนที่ไป mosh pit กับผมตามคอนเสิร์ตมาเยอะมากนะฮะ สมัยก่อนที่แบบยุครุ่งเรืองของชาวร็อกนะฮะ ถ้าคนรู้น่าจะเข้าใจสมัยก่อน
อืม
โอ้โห เดี๋ยว mosh pit เป็นยังไง เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดู
ชาวล็อกคุยกัน
เหวี่ยงกันมันของมันเป็นมันมันมันเหมือนเซิร์งอะเซิร์ง
เซิร์งเซิร์ง
อ่าเหมือนเซิร์งกันในคอนเสิร์ตแต่ว่ามันเป็นศัพท์เรียกมันก็จะมีชื่อท่าอีกนะอะไรประมาณนี้อย่ารีรอดีกว่า
ว่ะ
เรียกผมมาเล่าเรื่องเสื้อตัวนี้ดีกว่าโอเคขอเชิญคุณเบียร์นะฮะเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาก็เขินกล้องนิดนึงเดี๋ยวให้เขาเล่าเรื่องเสื้อหน่อยดีกว่าว่าทำไมเขาถึงอยากเล่าเสื้อตัวนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
นะฮะตัวนี้มันเสื้อวงอะไรครับเนี่ย
ก็นี่เลยครับ Underoath ครับ ครับ
วงมีกี่คนอ่ะจำไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ
ได้ ต้องนับต้องนับก่อน
ต้องนับเพราะว่า
ต้องนับก่อนมีนักร้อง
นักร้อง
มือเบ
<laughs> มือเบสมือกีตาร์
ส มือกีตาร์มือกลองซิน
มือกลอง ซินอ่ะซินนี่คืออะไรครับซิน
ซินคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ซินคือคีย์บอร์ดนะฮะ
ถูกต้อง
ทำไมถึงชอบวงนี้ถึงอยากเล่าเสื้อตัวนี้ฮะ
ก็เป็นวงที่แบบรักมากเลยครับคือวงเนี้ยเป็นวงเรียกว่าเขาเรียกว่าไงดีแนวคริสเตียนร็อก
คริสเตียนร็อก
ใช่ครับคริสเตียนร็อกคือเขาเขาจะเขาจะร้องเพลงที่เป็นเหมือนเกี่ยวกับอ่าศาสนาคริสต์ซะส่วนใหญ่เนื้อหาอะไรเงี้ย
คริสเตียนด้วย ในเนื้อหาเขาอะ
ใช่ครับ
อ
เกี่ยวกับศาสนาคริสต์แล้วก็อ่าแนวเนี่ยก็จะเป็นแนวประมาณแบบ
ืม
screamo อะไรประมาณนี้
screamo สมัยก่อน
hardcore อะไรประมาณนี้สมัยก่อนใช่ครับ emo อะไรเงี้ยใช่
สมัยก่อนกำลังฮิต อ่า
อืม
แต่ว่าที่ที่ประทับใจก็คือแบบว่าเนื้อหาเขาจะพูดถึงเรื่องแบบว่าชีวิตคนเราแบบมันต้องไปต่อมันต้องไปอะไรเงี้ย
ให้กำลังใจ
ให้ให้ความหวังคนใช่ไหม
ถูกต้องใช่ครับใช่
อ๋อ
อ่าดีนะดีดี
อันนี้อันนี้คือที่ชอบอันนี้คือที่ชอบเลยตอนเด็กๆแบบวัยรุ่นเป็นคนแบบ emo นิดนึงไง
อืม
ก็เลย
อืม
อันนี้ปกอัลบั้มอ่ะ
อินใช่ครับอัลบั้มนี้ก็เป็นหนึ่งในสองอัลบั้มของเขาที่ดังมากอันเนี้ยเป็นอัลบั้มเรียกได้ว่าเหมือนกับแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้เขาเริ่มแบบออกมาจากใต้ดินนะตอนอัลบั้มนี้เลย
อ๋ออันนี้คือขึ้น
แล้ว
อืม
ขึ้นดินขึ้นดินอัลบั้มแรก
ใช่ครับแล้วก็หลังจากอัลบั้มนี้เนี่ยจะเป็นอัลบั้มที่เรียกว่าดังที่สุดแล้วเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยอัลบั้มนั้นเขาได้เข้าชิงรางวัลด้วย
อืม
แต่ว่าไม่ชนะไปแต่ว่าถือว่าดังแบบเพลงมากระแสหลักเลยอะไรประมาณนี้
อ้าว แล้วตอนนี้เขามีกี่อัลบั้ม
อืม
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวไป
<laughs> เยอะเยอะอะเยอะ
แล้วแล้วจริงๆวงนี้ผมจำได้ว่านักร้องหลักนี่ใช่นักร้องนำปะหรือว่าใครในวงนะที่ร้องแบบเพราะ
ตามฟัง
อ๋อนักร้องนักร้องมีเปลี่ยนครับนักร้องมี
ๆอ๋อไม่เปลี่ยน
นักร้องคนแรกอัลบั้มแรกเลยอะตอนนั้นที่อยู่แบบใต้ดินจ๋าๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งชื่อสเปนเซอร์
อืม อืม
คนนี้ก็คืออยู่ยาวมาเลยแต่ว่าเขาจะมีแบ่งหน้าที่กันวงเนี้ยก็คือสเปนเซอร์จะร้องวากด้วยแล้วก็ร้อง clean บางส่วนเนี่ยแต่ว่าถ้าท่อนเพราะๆเนี่ยจะเป็นมือกลอง
อ๋อมือกลองมือกลองเขาร้องเพลงได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับคือร้องเพราะมากแล้วตี
อืมปกติปกติมือกลองนี่ตีไปร้องไปสั่นนะ
ตียากนะ เอ้ยแล้วอันนี้ตียากด้วยนะตีแบบเพลงร็อกอะลองคิดดูดิไม่ใช่เพลงแบบ เพลงธรรมดาเพลงแล้วนี่เพลงร็อกคือตียากอยู่แล้วนะแบบใช้พลังแล้วแบบจังหวะขัดอะไรเงี้ยแต่ว่าร้องได้แบบไม่เพี้ยนอะ
อืม ไม่มีสั่นเลย
คือร้องเพราะมาก
เดี๋ยวเราต้องไปหา insert วิดีโอมาให้ฟังสักหน่อย
ร้องแบบสุดยอด
Can you feel your heartbeat racing? Can you taste the fear in her sweat?
อ่า
นะฮะ
ก็อยู่ดีๆตัวนี้เสื้อตัวนี้อยู่ดีๆราคาขึ้นนะครับไม่รู้ทำไม
ตัวนี้ใช่ไหม
เห็นคนตามหากันเพียบเลยอะไรเงี้ย
ขึ้นขึ้นนี่กี่บาท
อืม
ล่าสุดผมเห็นขายไปแบบสองพันอะไรอย่างงี้มั้ง
สองพัน
ถือว่าแพงมาก
อืม
ถือถือ
นะสำหรับเสื้อแบบ emo อะไรพวกเนี้ยมันมันไม่ค่อยราคาถึงพันกันมากส่วนใหญ่
จะอ่า ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คือมันมันจะหลักร้อยแต่ว่ามันหาได้น้อยอ่ะเจอมัน
ใช่
หายากเออเออ
เจอได้น้อยมันยากมันหายากผมว่าหายากกว่าเก้าสิบบางตัวซะอีก
เออ
คือคือใช่ส่วนใหญ่คนที่เขาใจรักกันจริงๆเนาะพวกแบบว่าฟังเพลงแล้วเขาจะหาแบบลายหน้าปกอัลบั้มกันนี่แหละและอันนี้มันดันเป็นแบบสวยด้วยไงมันเห็นแบบชัดเจนอะว่าอัลบั้มไหน
ใช่ ซึ่งมันหายาก อืม คือ คือเราว่าหน้าปกเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันดังใช่ไหมแล้วคือแบบใส่ปุ๊บก็เอ้ยมึงยุคนั้นนี่หว่ามึงฟังนี่นี่หว่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเสื้อที่ท้องตลาดที่จะหากันได้ถ้าใส่แสดงว่าต้องมี
แน่นอนอะ
story แล้ว
แบบบุกเบิกจริงๆอะไรเงี้ย
อ่า
อีโมลึก emo ลึก
emo
emo form เหรอวะเอ้ยไม่ใช่นะสไตล์สไตล์เพลงนะ emo screamo นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คริสเตียน
อ๋ออันนี้หลังหลังหลังเปล่าๆไม่มีอะไรไม่ใช่ทัวร์
โล คือ
เอ้ยแต่ emo มีทัวร์เปล่า
ถ้า มีมี
มีมีครับ
มีเหรอ
มีมีแต่ที่บอกกันว่าเสื้อเขาหายากพวกเสื้อวง
มีมี
emo อะไรพวกเนี้ยพวก post post hardcore ไหม
ใช่ใช่
อ่า จะหายากจะแบบเฉพาะกลุ่มหรือคนที่เขาเล่นกันจะจะจะน้อย
อันนี้คือวงชายล้วน
ล้วน
ล้วนล้วนเนี่ยเห็นไม่เป็นรูปผู้หญิงไง เลยสงสัย
อ๋อปกอัลบั้มเฉย
เออเดี๋ยวก่อนคอแท็กตัวนี้เขาเล่นปะ
เล่นมันมันมันเป็นเสื้อวงปกติของ Harness ป้าย Harness ก็คือเป็นป้ายตั้งแต่ยุคเก่าๆแล้วเหมือนกัน
ไปหาเน็ตเดี๋ยวขอโชว์ขอโชว์แป๊บนึง
ใช่เขาก็ทำเสื้อวงเยอะป้าย Harness เนี่ย
ความรู้ความรู้ อ่าเน็ต
อืม
เป็นเสื้อเอ้ยเป็นแบรนด์ที่ทำเสื้อเสื้อวง
เป็นแบรนด์ทำเสื้อไม่เสื้อหลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลายใช่เพราะว่ามันเป็นเสื้อมันไม่ได้เสื้อปีแบบลึกแบบแปดศูนย์เก้าศูนย์ขนาดนั้น
อืม อันนี้ปีอะไรนะลืม
แต่จริงๆวงเนี้ยก็เก้าศูนย์นะใช่ไหม
เราพูดไปยัง
ไม่นะสองพันต้นสองพันต้น
ถูกปะ เอาสองพันต้นโทษทีสองพันต้น
สองพันต้น
ตอนวัยรุ่นกันอยู่ตอนวัยรุ่นกันอยู่ตอนแบบคึกคะนอง
ใช่ อัลบั้มนี้ไม่แน่ใจอ่ะสองพันต้นๆอ่ะ
แต่ตอนใต้ดินนี่โหดๆเลยปะ
อืม
ใต้ดินนี่หดโหดหมายถึงว่
แนวเพลงเขา
แนวเพลงเหรอ
ไม่นะครับไม่อันนี้อันนี้จะเป็น
อ๋อเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ใต้ดินจนขึ้นมาบนดินก็แนวเดิม
ก็ ก็คือถือว่ามัน soft ลงไหมก็ soft ลงเยอะนะอย่างถ้าอัลบั้มใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อแบบปีสองปีนี้เลยก็จะตลาดขึ้นเยอะแล้วแต่ว่ามันคือวงเขาเรียกว่าโตมาดีกว่าครับผมก็
อืม
อืม
โตมากับเขานะเริ่มมาจากอัลบั้มแรกก็ใต้ดินก็หนักหน่อย
อืม
อืม
แล้วก็มาเป็นแนว emo มีร้องเพราะบ้างอะไรเงี้ยจนมาถึงแบบช่วงที่ก่อนวงจะพักไปก็คือเป็นแนวแบบ experimental หน่อยเพลงจะฟังยากๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาตอนนี้เริ่มทำเพลงตลาดนิดๆอะไรอย่างงี้
อืม เอ๊ะ
อืม
มันเคยมาเมืองไทยไหมนะ
เคยมาครับเคยมาเคยมาครั้งเดียวไปสิครับ
เคยมาได้ไปป่ะปะ อ่านะพลาดไม่ได้ไปคนเดียว
ไปคนเดียวด้วยไปคนเดียว
ผมจำได้ว่าชวนผมนะแต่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 ผมไม่ได้ไปนะผมติดเรียนมั้งหรืออะไรตอนนั้นวัยรุ่นอยู่
ไม่มีใครไปด้วยตอนนั้น โอ้ผมบอกเลยว่าตอนนั้นคือประเทศไทยนี่วงคือแนวนี้มานี่คือแบบ
คนเอออืม
หายากอะเนาะ
ถล่ม
แล้วคนดูก็คือน้อยอยู่แล้ววงการนี้อะไรเงี้ย
อ่าใช่คือมันต้องไป
ผมจำได้เลยคือเล่นเวทีแบบเล็กมากอะเหมือนหอประชุมเลยไม่รู้
อืมอืม ที่ไหนนะเขามาจัดที่ไหนนะ
น่าจะตรงไอ้ราชดำริราชดำริ
ดำริเพราะแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะมีฮอลไม่ค่อยเยอะ
หอประชุมเล็กๆเลยอะ คนไม่เกินห้าร้อยคนผมบอกเลยคนน้อยมาก
เนาะเออเออเพราะว่าแต่ก่อนผมก็ไปดูซาวซินวงซาวซินก็เป็นอีกวงหนึ่งที่เป็นวงอารมณ์เหมือน emo เนี่ยแหละ
ใช่
ใช่แต่แต่ว่าจะเบาเบากว่านี้เยอะ
เพลงไม่หนักเท่านี้
มาที่ไทยรู้สึกว่าตอนนั้นที่เราไปดูกันคอนเสิร์ตที่ไทยนะมาไทยนะมันจัดอยู่ตรงรัชดา
รัชดาปะใช่ละ
ที่ตอนนี้เป็นตลาดนัดรถไฟอะอ่าอยู่ตรงนั้นจะเป็นฮอฮอหนึ่งแต่ตอนนั้นคนเยอะนะคนเยอะนะ
อ่าใช่ใช่เป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนผับใช่ไหมตอนนั้น
ใช่มันเหมือนผับเหมือนผับเล็กๆจำชื่อผับไม่ได้คนเยอะ
อ๋อ ไอ้ผับตรงตลาดนัดไฟเก่าอะนะ
เออที่ก่อนจะมีตลาดนัดรถไฟนะ
อ๋อ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ม่วงม่วงม่วง
นั่นแหละ
คือ
นั่นแหละแล้วแล้วคือไปดูตอนนั้นคนเยอะเพราะว่าวงวงเขาตลาดกว่านี้
ใช่ใช่
อันนี้จะลงลึกกว่าหน่อยเพราะมันจะวากหนักอันนั้นอันนั้นไม่วาก
ตลาดกว่านี้ แต่ตลาดตลาดกว่านี้ก็คือก็คือไม่ตลาดแล้วนะสมัยก่อนอันนี้พวกผมแก่แล้วนะครับก็คือถ้า
ใช่ อืม
เด็กๆสมัยนี้สมมติมาฟังแบบบิงเมียอาจจะเอ๊ะเพลงมันแบบก็เพลงตลาดนี่ครับอะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่ใช่นะ
<laughs> อ่า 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 เอ๊ะ ไม่ไม่ใช่เมื่อโอ้โหเมื่อก่อนไกลคออ่ะรู้จักคำว่าไกลคอไหมไกลคอคือคือกูฟังไม่รู้เรื่องแล้วคือเอ้ยมันร้องว่าอะไรวะก็ต้องดูเนื้ออย่างเดียวถึงจะถึงจะแกะเขาออกคืออื้อหือบิงมีเราก็เคยไปกันไม่หรอ
ไปไปบิงมีเราก็ไป
แล้วบิงมีมาไทยก็เคยไปวงวงวงนี้
บิงมีเราเราไปรอบสองมั่ง
ใช่รอบสองรอบแรกไม่ได้ไป
รอบแรกไม่ได้ไปใช่
รอบสองตอนโอ้ย
รอบสองนะเขาเริ่มดังแล้วคนเพียบ
โอ้โหพี่เป็นคอนเสิร์ตที่พี่แก้วคอนเสิร์ตที่คนแม่งแบบแม่งเยอะมากๆเยอะแบบ
เยอะเยอะถือว่าในยุคนั้นถือว่าแบบสุดยอดแล้วว่าวงแบบ
สุดยอดสุดยอด
กึ่งกึ่งใต้ดินแล้วมาถึงขนาดนี้ได้อะ
ใช่ แล้วเขายังเด็กอยู่ด้วยนะแล้วเขามีแบรนด์เสื้อเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช
แล้วมีเสื้อไหม
่
มีเสื้อไหมมีอยู่ข้างบน
เอาเรามีอ่ะ
มีมีแต่ว่าเดี๋ยวไว้คลิปหลังๆจะมาโชว์เสื้อพวกยุค
<laughs> เอามาโชว์ใหม่เอามาโชว์
emo เนาะมันจะทำลายมาไม่ค่อยสวย
มันเออมันจะแนวแบบ
อ่า
แปลกๆเป็นกราฟิกอ่ะคือยุคนั้นเหมือนเขากำลังฮิตกราฟิกสีๆกันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่แล้ว ถูกถูกแล้วเป็นลายการ์ตูนแบบกราฟิกกราฟิกแล้วก็ลายจะชอบแบบมีตรงคอมีตรง
อ่า ใช่ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเสื้อตัว
ข้างข้างเอวอะไรเงี้ย
อืม
เล็ก emo เมื่อก่อนต้องแบบว่าเสื้อเสื้อ
เสื้อตัวเล็ก
อ่าฟิต
ติด
ฟี
ฟิตหน่อย
ติดตัว
ดฟีด
อ่
หน่อยอ่า
ใส่เล็กๆแล้วก็ใส่เข็มขัดเข็มขัดหมุดเข็มขัดลูกกระสุน
า
อ่าแล้วก็กางเกงยีนกางเกงยีนหน่อยอ่ากางเกงยีนแล้ว
เข็มขัดอ่ายุคนั้น กางเกงยีนรัดรัดขาม้าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ดำทั้งตัว
Converse ด้วย
Converse
อ่า
หรือหรือหรือยุคนั้นก็มีนี่รองเท้า Saucony
อ๋อ
Saucony ก็จะเป็นยุคยุคยุคไป หลังๆนี่ไม่เจอแล้วโอ้โหแม็กเบด
แม็กเบดแม็กเบด แม็กเบดจำได้เปล่า
แม็กเบดนี่เป็นรองเท้า
สุดยอด
ยุคเขาเรียกว่าชาวล็อกยุคนั้นนะ
ชาวล็อกจริง
ใครใส่คือเฮ้ยมึงตัวจริงแล้วสมัยนี้ยี่ห้อนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
น่าจะมีอยู่นะแต่ไม่ดัง
ไม่ยอมใส่แล้วเนาะ
น่าจะ
ผมก็อยากหามาใส่แล้วว่ะมัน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 จะเป็นรูปสิง
<laughs>
ย้อนยุคก่อนย้อนยุค
สิงโตมีปีกอ่า
เดินเดิน emo อะไรเงี้ย
แม็กเบดเดิน emo มาเลย
เอ้ยใช่ที่ทาขอบตาด้วยป่ะ emo เนี่ย
อืมมีมีครับ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่
ใช่ใช่ใช่
มีมีแต่ง
ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอบตา
หน้าด้วย ทาเล็บอะไรแบบ
ผมแบบ รีบๆแหลมๆแบบ
นะฮะ
emo คือคือเข้าใจ
เฮ้ยผมทรงนี้ผมทรงนี้พี่แนปจำได้ป่ะ
อ่าใช่
อ๋อยุคพี่แนบวากอะนะ
สุดสุดสุด
ยุคพี่แนฟ ยุคยุคพี่แนฟยุคยุคพี่แนฟยังอยู่ใต้ดินอยู่เลย
ใช่ใช่
พี่แนฟสวิตมูลเลตอะไรพวกเนี้ยพวกพี่เขาเขาอ่ะเขาเก่งนะแต่ตอนนั้นอยู่ใต้ดิน
อย่าง พวกพี่ๆเขาก็เขาก็น่าจะได้แรงบันดาลใจจากวงพวกนี้ไหม
ใช่พวกนี้ฟังมาด้วยกันแหละผมว่าฟังฟังเพลงแนวๆนี้แหละเพราะว่าวงมันก็สมัยก่อนเรารับอารยธรรมมาไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่า
มันมันแคบกว่านี้เนาะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่อะไรตอนนั้น YouTube เพิ่งมาแรกๆเนี่ย
โลกมันมันเออ ใช่ใช่ อื้อหือเล่น เอ็ม เอส เอ็น อยู่เลย
ใช่ใช่
เอ็ม เอส เอ็น น่ะใครทันบ้างตะดึงตะดึงคือแบบยุคนั้นอยู่เลยไฮไฟ
กลายคลิปนี้กลายเป็นคลิประลึกความหลังแล้วนะ
เออ Facebook ยังไม่มา
กลายเป็นคลิประลึกความหลังแล้วนะคลิปนี้
Facebook เพิ่งมาใหม่ๆใช่ใช่ใช่คิดเป็นเรื่องความหลังของพวก
เออดู
คลิปคลิป
ผมนะ
ดูเก่าแก่แล้ว
คนแก่นิดนึงนะครับวันนี้
ใช่สนุกจริงๆคอนเสิร์ตเราไปดูกันมาหลายหลายวงเหมือนกันนะจะมาเล่าคร่าวๆก็คือวงนี้แหละ
แต่แนะนำเนาะวงแนวพวกนี้ก็มีกลับมาบ้างเนาะอะไรอย่างนี้
อืมเพราะว่าพอพอเด็กยุคใหม่หรือเด็กรุ่นใหม่นะฮะพอได้เริ่มฟังคือเพลงมันเพราะอะเพลงมันติดหูอ่ะแล้วมันมันน่าค้นหาก็จะเริ่มกลับมาฟังเพลงเขาเรียกว่าเหมือนตำนานใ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 นวงแนวนี้นะ
ในยุคนั้นใน
ในยุคนั้น
ในแนวนั้นอะไรอย่างนี้
ใช่ก็จะตามตามล่าแล้วเฮ้ยอะไรยังไงวะยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีอีกหลายวงที่ดังแล้วก็ชื่นชอบแต่ Bring Me จะดังสุดถ้าเกิดเป็นเด็กๆฟัง
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าจะเข้าถึงเพราะเขาดัง
เพราะว่า แทบเป็นวงเดียวเลยมั้งที่รอดมาถึงยุคนี้แล้วดังมากขนาดนั้น
แต่ต้องยอมรับว่าเขาเก่งเขาปรับตัวปรับใช่
ออกเพลงไม่หยุดเลยอ่ะ ใช่
มีรุ่นล่าสุด
ขยันเกิน
ล่าสุดไป featuring กับทวิส
ทุกคนเอสจีลาน
ไอ้มือกลองวงบลิงอ่ะ
Maybe if we went another way, Another way. I wouldn't be regretting the decisions that I made.
อ่าอ่า
อะไรก็ไม่รู้
มือกลองวงบลิงแล้วเออเอชิรัน
มั่วซั่ว
แล้ว
My bad habits lead to late nights ending alone.
แบรนด์เสื้อแบรนด์เสื้อผ้าเขาสวยนะชื่อว่าแบรนด์ Drop Dead แต่ก่อนกว่าผมจะได้เสื้อแต่ละตัวหรืออ c เซสซอรี่ของเขาต้องสั่งจากนอกนะ
ต้องอดข้าวด้วยนะ
ต้องอดข้าวเพราะว่า
ตัวเป็นพันนะ
พ่อแม่ด่าประจำคืออาทิตย์หนึ่งคือมีเงินเท่านี้ไปซื้อของนี้ไม่ไม่เป็นไรเวิร์กมาม่าเอาเพื่ออยากเท่อะ
ทำเป็นเล่นนะ เมื่อก่อนต้องไปซื้อต้องไปซื้อกันที่ยูเนียนมอลล์
ยูเนียนมอลล์ใช่จะมียูเนียนมอลล์แล้วก็มาบุญครอง
มันคอ
แล้วก็แล้วก็ตะวันนาสแควร์
อ่ะตาสวย
ตะวันนาสแควร์เนี่ยเป็นยุคเด็กสเก็ตยุคก่อนแรกๆเลยผมบอกเลยจนหลังๆเริ่มเริ่มย้ายมาจตุจักรจตุจักรก็ว่ากันไปนะครับก็จะมีร้านไม่ว่าไม่บอกชื่อร้านแล้วกันมีหลายร้านเออ
สเก็ต แต่ว่าเสื้อสเก็ตก็คนเล่นกลับมาเล่นเยอะนะสมัยนี้
กลับมาเล่นก็
เสื้อผ้าสเก็ต
อืมคือ
รองเท้า
สุดท้ายมันมันยังเป็น original style ไงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
แต่เขาเล่นเสื้อเก่าถูกไหมเสื้อสเก็ต
นะฮะ
ใช่ครับมีมี
ต้องต้องเสื้อตัวเก่าอะ
มีพวกเสื้อเก่าก็มี
อืม
แต่สเก็ตจะเป็นแบรนด์มันจะเป็นโลโก้หน่อยๆหน่อยๆไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
แต่นี่ก็คือเสื้อ emo ที่น่าเก็บที่สุดในบรรดา emo อะ
อันนี้ถ้าสำหรับผมก็ใช่เลยพี่
ผมว่าผมว่า
เพราะวงนี้วงในดวงใจ
อ่าผมว่าถ้าถ้าคนฟังเพลงแนวนี้แล้วอยากเก็บเสื้อสไตล์ emo หรือแบบวงล็อกอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนึ่งในในตองอูอ่ะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคือใส่รู้ใส่ปุ๊บ
อ่ะคนแนวเดียวกันรู้คนแนวเดียวกันรู้แน่นอน
คนฟังแม่งรู้ จะรู้แน่นอน
อัลบั้มนี้ใครก็จำได้โตมาเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง สวยมาก
ชื่อเพลงอะไรเอาเอาสักสักชื่อหนึ่งเดี๋ยวกลับไปตามฟังเออแนะนำแนะนำแนะน
เออเบียร์ชอบเพลงอะไรอ่ะ
ก็
ในอัลบั้มนี้
อัลบั้มนี้
ำเออ
ก็ถ้าเพลงดังสุดก็ A Boy ครับ
อะบอยนะเดี๋ยวตามหาฟังเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเพลงให้เลย
Can you feel your heartbeat racing? Can you taste the fear in her sweat?
กีตาร์ขึ้นมาผมจำได้เลยโอ้โหขึ้นนิดนึงนี่รู้แล้ว
ทุกคนต้องรู้ A Boy นี่ A Boy ทุกคนต้องรู้จริง
รู้ทันทีนะฮะแต่ว่าผมจำได้เพลงวงเพลงแรกของวงนี้ที่ผมฟังคือ When the Sun Sleeps
อ่าอันนั้นอัลบั้มแบบก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อัลบั้มเก่าแล้ว อ่าเดี๋ยวว่าจะ insert เพลง ให้ดูนะฮะ
โอเคงั้นวันนี้เราใครชอบแบบมี featuring คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวหาคนมาคุยด้วยเรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่อยากให้ผมไปคุยถึงบ้านใครก็ได้นะฮะผมอยากเจอคนอื่นบ้าง
<laughs> โควิดไม่มีแล้ว
ไม่ได้มีแล้วป้องกันกันอย่างดี
ฝีดาษลิงแทน
<laughs> โอเคแล้ววันนี้รบกวนเวลาเท่านี้นะครับนั่นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะพูดถึงเสื้อตัวไหนหรืออะไรยังไงหรือจะเป็นอย่างอื่นก็ติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็พวกเราก็รู้เท่าที่รู้รายการเรานะ
<laughs> ครับผม แชร์แชร์กัน
ตามคอนเซ็ปต์รู้เท่าที่รู้นะฮะรู้เท่านี้จริงๆนะฮะ มีอะไรเพิ่มเติมอะไรก็บอกคุยกันได้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยพี่คอนเสิร์ตนั้นผมก็ไปเหมือนกันเฮ้ยผมก็อยู่เหมือนกันอ่ะก็คุยกันได้จะ
อืม
อ่าแต่แต่แต่ทักมาคุยได้นะเพราะว่าหาหาคนคุยอยู่เพลงแนวนี้ใจรักจริง
เป็นเพื่อนกันได้นะ เออ ใช่ใช่เพราะว่าเราก็อยากจะอยู่ในสังคมสมาคมแบบแก๊งแบบเอ้ยลุคเดียวกันแบบฟังเพลงแนวนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรามีวงดนตรีกันนะเอาเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว
ยาวยาวยาว
นะฮะโอเคไว้ว่ากันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดี
โอเคครับ ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ